พาคุณผู้ชมไปที่คอนบุรีนะคะ ไปเข้าป่าหาหน่อคายที่ชาวบ้านบอกว่าสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำเลยค่ะ ในช่วงเริ่มต้นฤดูฝนแบบนี้นะคะ ชาวบ้านที่บ้านตลิ่งชัน ตำบลจระเข้หิน อำเภอคอนบุรี จังหวัดนครราชสีมา ก็ได้พาผู้สื่อข่าวของเราเข้าป่าชุมชนท้ายหมู่บ้าน เพื่อไปหาวัตถุดิบจากป่ามาทำอาหาร ลดภาระค่าใช้จ่ายในครัวเรือน โดยช่วงนี้ชาวบ้านบอกว่าจะมีหน่อคายค่ะ ซึ่งก็เป็นหน่อไม้ป่าที่อยู่ตามธรรมชาติชนิดหนึ่ง พอเขาถูกฝนเขาก็จะเริ่มแทงหน่อออกมาจากใต้ดิน ทั่วบริเวณริมลำธารซึ่งหน่อไม้ชนิดนี้ชาวบ้านในพื้นที่นิยมนำมาทำอาหาร เนื่องจากว่าหาได้ง่ายแล้วก็รสชาติดี นำมาทำอาหารได้หลากหลายเมนูค่ะ ซึ่งทางด้านผู้ใหญ่บ้านตลิ่งชัน นายสมหวังนามเพชร เล่าให้ฟังว่าหน่อคายนั้นเป็นหน่อไผ่ขนาดเล็กที่ขึ้นอยู่ตามลำธารภายในป่าทั่วไป โดยเปลือกของหน่อนั้นจะมีขนเล็กๆเป็นจำนวนมาก เวลาไปโดนก็จะสร้างอาการระคายเคืองให้กับผิวหนังชาวบ้านจึงเรียกกันว่าหน่อคาย ซึ่งก็มาจากคำว่าคันคายนั่นเองค่ะ แล้วพอฝนตกลงมานะคะ หน่อคายเขาก็จะเริ่มแทงหน่อในช่วงหน้าฝน จะออกแค่ปีละครั้งเท่านั้น เป็นหน่อไม้ที่ชาวบ้านแถบนี้นิยมไปหามาทำอาหาร เพราะรสชาติหวานกรอบ ไม่ขมมากเหมือนกับหน่อไม้ทั่วไป สามารถทำอาหารได้หลากหลาย ทั้งเมนูผัด แกงกะทิ แกงป่าหรือแค่นำไปตัดหัวและท้ายของหน่อ ล้างน้ำทำความสะอาด ก็นำไปต้มใส่เกลือ โดยไม่ต้องปอกเปลือกต้มประมาณ สี่สิบ นาที ก็สามารถนำมากินกับน้ำพริกกะปิได้ ซึ่งก็ถือว่าเป็นอาหารชั้นเลิศของคนระแวกนี้ แต่ถ้าอยากได้อรรถรสเพิ่มขึ้น ก็นำไปแกงเปรอะใส่น้ำใบยะนาง น้ำปลาร้า แล้วก็ปลาป่นถ้าวันไหนหาเห็ดป่ามาได้ แล้วก็หาแมงอีนุนมาได้ ก็จะนำใส่รวมกันลงไปค่ะและแค่นี้ก็จะสามารถได้เมนูต้มหน่อคายแสนอร่อยที่ทำกินกันภายในครอบครัว โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายแล้ว เพราะว่าวัตถุดิบทุกอย่างนั้นล้วนหามาได้จากป่าท้ายหมู่บ้าน ซึ่งถ้าหามาได้เป็นจำนวนมาก ชาวบ้านก็จะนำไปขายในราคากิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะนำไปทำเป็นหน่อไม้ดอง หน่อไม้ซิ่ง เก็บเอาไว้กินกันในยามหน้าแล้งค่ะ